ขับรถอะไรอยู่
รถเราเหรอ
เออ
รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไหนโชว์หน่อยสิ
อยากดูจริงเหรอ
อืม
งั้นโชโนชาร์ต มาเลยมาเลยจับตาดูให้ดี <laughs> ไม่มีใครมีอะรถแบบนี้ <laughs> รับรองจะโอ้ยเห็นแล้วขนลุก โอ้สังเกต นี่นี่ดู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  โอ้ยเห็นแล้วขนลุก โอ้สังเกต นี่นี่ดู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 